สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นของไมโครโฟนไร้สายยี่ห้อ Soundvision รุ่น เอส ยู เก้า เก้า ศูนย์ ดี slash เอช ที นะครับ เอช ที ก็คือจะเป็น ไมค์มือถือแบบคู่ ก็คือ หนึ่ง เครื่องรับไมค์สองตัวนะครับ ในการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจะขอแนะนำตัวเครื่องรับสัญญาณก่อนนะครับ ตัวเครื่องรับสัญญาณก็จะเป็นของ เอส ยู เก้า เก้า ศูนย์ ดี นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะครับ กดเปิดปิด แล้วก็กดอีกครั้ง ตอนนี้ที่เปิดเครื่องนะครับ ของยี่ห้อ Soundvision ก็ แล้วก็ปุ่มต่อไปก็จะเป็นปุ่มที่มีสัญลักษณ์ นี้นะครับ จะเป็นปุ่มสำหรับการรับ ส่งเพื่อซิงค์สัญญาณในการ จูนตั้งค่านะครับ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มรูปกุญแจ กุญแจก็จะเป็นปุ่มเพื่อจะ ปลดล็อก เพื่อเซตค่าต่างๆนะครับ สังเกต ที่ตัว สัญลักษณ์เมื่อกดปุ่มปลดล็อกจะกลายเป็นสีขาว หมายความว่าเราสามารถที่จะปรับจูนค่าต่างๆได้นะครับ แล้วก็ ปุ่มถัดไปก็จะเป็นปุ่มหมุน เพื่อเลือก แล้วก็ กดเพื่อ select ของค่านั้นนะครับ เลื่อนแล้วก็กดเพื่อเลือกนะครับ แล้วก็ปรับค่าต่างๆใน พารามิเตอร์ที่แสดงอยู่นะครับ ส่วน จะมี Channel A นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น A ส่วนนี้ก็จะเป็น ใน ปุ่มของ Channel B นะครับ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นปุ่ม แอล อี ดี ที่ปล่อยสัญญาณอินฟราเรดเพื่อซิงก์กับตัวไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ต่อไปจะมาดูที่หลังเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นแบบ สี่เสาสัญญาณนะครับ เพื่อจะ สามารถรับส่งสัญญาณได้อย่างแม่นยำและคมชัด และก็ระยะทางที่ค่อนข้างไกลนะครับ ในส่วนของ Output Output จะมีอยู่สองรูปแบบก็คือ Mix Out Mix Out ก็คือจะรวมสัญญาณของ Channel A และ B ออกมา ที่จุดจุดเดียวนะครับ ส่วนถ้าต้องการแยกสัญญาณ A และ B ก็สามารถต่อที่ขั้วที่เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แยก Channel ออกมาได้นะครับ แต่ในเบื้องต้นก็ในชุดก็จะแถมเฉพาะสายลิงก์ที่เป็น phone phone เพื่อ ต่อที่ Mix Out ออกมานะครับ สำหรับเครื่องนี้จะ แยก Channel A หรือ Group A ก็จะมีความถี่อยู่ที่ หกเก้าสี่จุดสาม ถึง เจ็ดศูนย์สองจุดเจ็ด ส่วน Channel B ก็จะเป็น เจ็ดสี่แปดจุดสามศูนย์ และถึง เจ็ดห้าเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจะ แนะนำวิธีการเซตค่าความถี่เบื้องต้นนะครับ ในการตั้งค่าความถี่เบื้องต้น ตั้งค่าจะตั้งค่าได้สองแบบคือตั้งค่าแบบ manual manual ก็คือการเลือกช่อง กรุ๊ปและก็ Channel เอง เพื่อจะให้ได้ความถี่ที่ต้องการ ส่วนตั้งค่าแบบอัตโนมัติ ก็ด้วยการ ให้เครื่องสแกนในความถี่ที่เหมาะสมให้ นะครับ เบื้องต้นผมจะ เลือกวิธีของการ ตั้งค่าแบบแมนนวลก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็คือจะต้องทำการปลดล็อก ปลดล็อกก็จะสังเกต รูปกุญแจก็จะกลายเป็นสีขาว แล้วก็เราเลื่อนสีเขียว ครอบสีเขียวของแต่ละส่วน ไปยังจุดที่เราต้องการตอนนี้เราสมมติว่าผมจะต้องการตั้งค่าที่กรุ๊ป กรุ๊ป กรุ๊ปต้องมีทั้งหมดก็ ยี่สิบ กรุ๊ปนะครับ ของของ Channel ฝั่ง A ฝั่ง B ก็ ยี่สิบ กรุ๊ปเหมือนกัน สมมติที่กรุ๊ปที่ ยี่สิบ Channel ดู Channel Channel ก็จะมี สี่ Channel นะครับกรุ๊ปนี้ ถ้าเป็นกลุ่มที่ เลือกไปที่กลุ่มก่อนนะครับ กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง จะกลุ่มถ้า confirm ก็กดอีกครั้งหนึ่ง เลือก Channel ว่าเราต้องการความถี่ที่เท่าไหร่ก็ Channel ตัวนี้จะมี ห้า Channel ความถี่ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ สังเกตด้านหลังนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Flat อี คิว ก็เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปจูนความถี่ผมจะขออนุญาตแนะนำทุกส่วนของในหน้านี้ก่อนนะครับ Flat อี คิว เมื่อกดก็จะสังเกตเห็นว่า หมุนหนึ่งครั้งก็ สัญลักษณ์นี้ก็คือจะเป็น ลดในส่วนของความถี่ย่านความถี่ต่ำนะครับ เพิ่ม ย่านความถี่ต่ำ ลดเสียงย่านความถี่สูง เพิ่มเสียงย่านความถี่สูง หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่ต้องการ อันนี้จะเป็น ลดย่านความถี่ต่ำ แล้วก็เพิ่มเสียงความเพิ่มเสียงย่านความถี่สูง เพิ่มเสียงย่านความถี่ต่ำ ลดเสียงย่านความถี่สูง เพิ่มเสียงย่านความถี่ต่ำ และเพิ่มเสียงย่านความถี่สูง ลดเสียงย่านความถี่ต่ำ และลดเสียงย่านความถี่สูง อันนี้จะเน้นเสียงกลางเป็นหลักนะฮะ สมมติว่า เราต้องการที่จะเน้นเสียงกลางเป็นหลัก สมมติว่าเราต้องการ ที่ อี คิว band นี้เราก็กด enter เราก็จะได้ อี คิว band นี้มา ถ้าต้องการเปลี่ยนก็ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเปลี่ยน เปลี่ยนมาที่ flat เหมือนเดิม แล้วก็ flat ไปก็คือ เสียงเข้าเป็นแบบไหนก็ออกแบบนั้นนะครับ flat ไม่มีการปรับไม่มีการไม่มีการปรุงแต่งนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น ที เอ็กซ์ low ที เอ็กซ์ low ก็คือจะเป็น ในการรับส่งสัญญาณไมค์ชุดนี้สามารถตั้งค่าได้สอง สองระดับความแรงของสัญญาณคือ ที เอ็กซ์ low ที เอ็กซ์ low ก็คือจะเป็นการรับส่งสัญญาณที่ สิบ มิลลิวัตต์ สิบ มิลลิวัตต์เหมาะสำหรับพื้นที่แบบไหน สิบ มิลลิวัตต์เหมาะสำหรับ ห้อง ที่เป็นอาจจะเป็นห้องเรียนหรือเป็นห้องคาราโอเกะ ที่มีการ ใช้งาน จำนวนไมค์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่ต้องการให้ไมค์แต่ละตัว มีการกวนห้องข้างๆมากนักนะครับ ก็จะใช้เป็น ที เอ็กซ์ low เลือก ที เอ็กซ์ low นะฮะ เพื่อที่จะ ไมค์ของเราก็จะไม่ไปกวนไมค์ห้องข้างๆ ไมค์ข้างๆก็ไม่มากวนห้องเราก็จะสามารถที่จะ ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะจำนวนมากขึ้นนะครับ โดย ห้องที่เหมาะสมครับ ที เอ็กซ์ low ก็ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับ ของแต่ละห้อง หรืออาจจะ สิบ สิบห้า ยี่สิบ อันนี้ก็ลองทดสอบกันนะครับว่าเหมาะสมประมาณไหน แต่สำหรับห้องที่ค่อนข้างใหญ่ อาจจะเป็นห้องประชุมใหญ่ ก็แนะนำจะเป็นใช้เป็น ที เอ็กซ์ High ที เอ็กซ์ High ก็ จะเป็นการรับส่งสัญญาณที่ประมาณ สามสิบ มิลลิวัตต์ ก็ สาม เท่าของ ที เอ็กซ์ Low นะฮะ อาจจะ ห้องนี้ก็เหมาะสำหรับห้องประชุมใหญ่ อาจจะเป็น สามสิบ ห้าสิบ ร้อย เมตร อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เลือกเป็น ที เอ็กซ์ High เพื่อจะ สัญญาณ มีความแรงมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เอ เอ็ม on เอ เอ็ม on นี่ก็คือจะย่อมาจาก Auto Mute On ก็คือเปิด Auto Mute ถ้าเลือกเป็น เลือกเป็น off ก็จะคือคือปิด เป็นการปิดนะฮะ ปิด Auto Mute ก็คือจะ Auto Mute ก็คือปิดเสียงอัตโนมัติประมาณนั้น แต่ถ้า off ก็คือไม่ให้มันทำงาน ก็คือไม่มีการปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวจะมาแสดงให้เห็นอีกที ส่วน อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ ก็คือ Radio Frequency Radio Frequency ก็คือในส่วนของสัญญาณความแรงในการรับส่งสัญญาณระหว่างไมค์กับตัวเครื่องรับนะครับ ส่วน เอ เอฟ เอ เอฟ Frequency ก็คือ Audio เอ เอฟ Frequency ก็คือ Audio Frequency ก็คือสัญญาณของเสียงที่เข้าไมค์นะครับ ต่อไปผมจะทำการตั้งค่า ตั้งค่าโดยการแบบแมนนวลนะฮะ แบบแมนนวลก็คือเลือกกรุ๊ปสมมติผมเลือกที่เมื่อกี้อธิบายเบื้องต้นมาบ้างแล้วผมต้องการที่เลือกที่กรุ๊ปที่สอง Channel ที่สมมติผมชอบที่ Channel ที่สี่ ความถี่ หกเก้าห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ผมก็เลือกไป เสร็จแล้วก็สังเกตที่ไมค์ก่อนนะฮะ ไมค์ตอนนี้เป็น หกเก้าเก้าจุดหกศูนย์ ผม แต่ผมต้องความถี่ที่ผมต้องการก็หกตามที่หน้าจอแสดงผลก็คือ หกเก้าห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ผมก็กดปุ่ม ปุ่มสัญลักษณ์ตัวนี้ปุ่มซิงค์ แล้วผมก็เอาไมค์หน้าจอไมค์ตรงนี้ไปจ่อที่ตัว อินฟราเรดจุดนี้นะครับ ผมก็กดซิงค์สังเกตเมื่อกี้มีไฟสีแดงกระพริบออกมา มีการส่งสัญญาณระหว่างไมค์กับตัวเครื่องรับเรียบร้อยแล้วครับ ก็ตอนนี้ที่ไมค์ก็จะเป็น หกเก้าห้าจุดหนึ่งศูนย์ ก็ตรงกับตัวเครื่องรับแล้วนะครับ แล้วก็สัญญาณ อาร์ เอฟ ส่งจากก็คือความแรงของไมค์ที่ส่งไปหาตัวเครื่องรับนะครับ ก็ขึ้นแล้ว ส่วน เอ เอฟ เอ เอฟ ก็คือสัญญาณเสียง เช็ค หนึ่ง สอง สาม สังเกตว่าเสียงตอนนี้เสียงไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่ เอ เอ็ม off Auto Mute off Auto Mute off ก็คือไม่ทำงาน ไม่ทำงานก็คือผมวางไมค์ไว้สังเกตนะฮะ ผมขอเบาๆนะครับ เสียงมันก็ยังเข้าอยู่นะครับ จะแล้วต่อไปนะครับ ผมจะเปิดฟังก์ชัน Auto Mute เป็น On นะฮะ เลือกไปที่ เอ เอ็ม อันนี้ Low อ่าแล้วก็สมมติถ้าตั้งค่าเป็น ที เอ็กซ์ Low ก็คือ เลือกที่รับส่งสัญญาณที่ไม่ไกลมากนักนะครับ ก็เลือกเป็น Low เสร็จแล้วก็ ผมตั้งที่ เอ เอ็ม off เป็น on นะฮะ เพื่อจะให้ทำหน้าที่มิวเสียงอัตโนมัติ หรือตัดเสียงอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ตอนนี้เป็น on แล้วครับ แต่ที่เครื่องรับเป็น on แต่มาดูที่ตัวไมค์ ตัวไมค์มันจะยังไม่ on นะฮะ เราต้องทำการซิงค์ไมค์นะครับ เพื่อให้ข้อมูลจากตัวเครื่องรับมาเข้าที่ไมค์นะครับ ผมก็ทำการกดซิงค์ไมค์อีกรอบนะฮะ ไม่ไปจ่อที่ตัวสัญญาณนะฮะ ตอนนี้มาสังเกตที่ตัวไมค์ก็จะเป็นฟังก์ชัน auto จะขึ้นแล้ว auto mute นะครับ auto mute เป็นยังไง ก็สังเกตตอนนี้ auto mute ทำงาน ก็คือพอวางไมค์ก็สัญญาณ เอ เอฟ เอ เอฟ ก็จะไม่มีขึ้นนะครับ ก็คือมันปิดไมค์นะ ปิดเสียงไมค์ชั่วคราว ปิดการรับส่งไมค์ไมค์ชั่วคราวนะครับ พอผมยกไมค์ขึ้นมา สังเกตยกไมค์ขึ้นมาปุ๊บ อาร์ เอฟ ก็จะเริ่มทำงาน เอ เอฟ ก็สามารถพูดเช็คได้แล้วนะครับ สัญญาณเสียงก็จะเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นเมื่อกี้ยังไม่ได้อธิบายก็คืออที่ตัวไมค์จะมีการบอกแบตเตอรี่นะครับ ว่าแบตเตอรี่เหลือตอนนี้อยู่แค่ไหนนะฮะ แล้วก็ที่ตัวเครื่องรับก็จะมีบอกแบตเตอรี่เช่นเดียวกันนะครับ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับแล้วก็ในส่วนของ volume ปรับเสียงของ Channel ต่าง Channel A หรือ B นะฮะ ที่ Channel A ก็ต้องการปรับเสียงก็หมุนได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องไปปลดล็อกค่าของตัวกุญแจนะครับ ก็ปรับลดเสียงได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ปรับปลดล็อกกุญแจก็จะไม่สามารถตั้งค่าในส่วนอื่นได้นะครับ ก็ส่วน Channel B ก็ตั้งค่าเหมือนกัน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมยังไม่ได้อธิบายให้ฟังในส่วนของตั้งค่าแบบ auto scan auto scan ก็เลือกปลดล็อก เสร็จแล้วก็มาที่สแกน กดกดสแกนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้สังเกตที่ตัวไมค์เป็น หกเก้าห้าจุดหนึ่งศูนย์ ผมก็เมื่อกี้ปลดล็อกแล้วก็ไปที่สแกนแล้วกด enter ไปหนึ่งครั้ง เอาไว้นะฮะ ปลดล็อก เลือกมาที่สีเขียวมาที่สแกน กดหนึ่งครั้ง แล้วหมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ได้นะครับทีนี้ผมหมุนซ้ายไปครับสังเกต ตอนนี้ก็แสดงว่าเครื่องจะไม่เจอความถี่ไหน แต่เพราะว่าผม mute auto mute ที่ตัวไมค์อยู่ ตอนนี้ผมจะสแกนใหม่ให้ดูนะฮะตอนนี้ไมค์มันจะไม่ตรงกันละขออนุญาต sync ให้ไมค์ตรงกันอีกทีนะครับ ผมจะทำการให้ให้สมมติว่ามันมีความถี่ย่านความถี่ตรงนี้นะฮะตอนนี้ณพื้นที่นี้ก็จะมีตัวไมค์ไปที่ย่านความถี่ เจ็ดศูนย์สอง อยู่นะครับ ผมจะทำการสแกน auto อีกครั้งนะฮะปลดล็อกก่อน แล้วก็เลือกไปที่สแกนอัตโนมัติสังเกตมันจะมีเจอมันจะมันเจอย่านความถี่ของ เจ็ดศูนย์สอง อยู่เพราะว่าผมเปิดไมค์เพื่อจะดูว่าเครื่องมัน detect เจอหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตอนนี้เครื่องแนะนำว่าให้ใช้ เจ็ดศูนย์หนึ่ง ถ้าเราต้องการใช้ความถี่เท่านี้เราก็เอาตัวไมค์นะฮะ ไมค์เมื่อกี้มัน เจ็ดศูนย์สองจุดห้า เราก็สามารถที่เอาไมค์ตัวเนี้ยมาจ่อที่ตัวเครื่อง แล้วก็กดซิงสัญญาณได้เลยนะฮะ ตอนนี้ก็ไมค์ก็จะเป็น เจ็ดศูนย์หนึ่ง ตรงกับตัวเครื่องรับนะครับ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมวางไมค์ปุ๊บ เอ เอฟ อาร์ เอฟ ก็จะปิดก็คือฟังก์ชัน Auto Mute นะครับ ถ้าไม่ต้องการให้มันปิดอัตโนมัติก็เข้าไปตั้งค่าเป็น เอ เอ็ม off ไปนะครับ ในส่วนของ Channel B ก็การตั้งค่าก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า Channel B ก็ จะใช้ จุดซิงค์จุดเดียวกัน เพียงแค่มากด ที่ปุ่มของ Channel B ตรงนี้แล้วก็ซิงค์ไมค์ตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตจบการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ พูดติดขัดบ้างก็ขออภัยนะครับ ขอบคุณมากครับ